นี่นะครับอุทยานแห่งชาติ รามคำแหงสุโขทัยนะครับ เขาหลวง ผมมาถึงตรงนี้ก็ประมาณตี 4โดยนั้นนั่งวินมอเตอร์ไซค์ เหมามานะครับ แล้วก็ เข้าไปติดต่อ ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นจุดที่ ติดต่อเช่าเต็นท์ ลงทะเบียนกางเต็นท์แล้วก็เช่าพวกที่นอนต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ศูนย์บริการท่องเที่ยว ผมไป ต่อเช่าเต็นท์แบบ นอน2คนนะครับ ค่าเช่า150 บาท แล้วก็มีถุงนอน มี ที่ปูนอน แล้วก็จะมีค่ามัดจำขยะที่นี่ อีก200 บาท เบื้องต้นข้างล่างเนี่ยผมเสียไป200แล้วก็เดี๋ยวต้องไปจ่ายที่ด้านบนอีก200 บาท อันนี้เรามาถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ก็สังเกตได้ว่าเริ่มมี คนเอา เต็นท์มากางบ้างบางคนอาจจะมาถึงกลางค่ำกลางคืน ก็กางด้านล่างก่อน แล้วเช้าค่อยขึ้นข้างบนกันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกไว้ ว่าไปไหนระยะทางเท่าไหร่บ้าง นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูก่อน ค่ายพักแรม 3,700 พญาแล่นเรือ 3,500 ปล่องนางนาค 3,300 อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ใครจะขึ้นที่นี่นะครับ ต้อง มาสักการะก่อนขึ้นนะครับ เพื่อความเป็น สิริมงคลนะครับ มีทางแยกนะครับ แต่ว่าเนี่ยทางขึ้นยอดเขา มีป้ายอยู่เราก็จะไปตามป้าย ทางก็จะค่อนข้างมองชัดเจนนะครับ ว่าตรงนี้เป็นทางเดินขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า คุณไม่มีทางหลงแน่นอน เพราะว่าทางมันชัดเจนมาก นี่นะครับ ทางขึ้นเขาจะค่อนข้างชัน มีแต่หิน ให้พอปีนป่ายเกาะไปได้ แต่ว่าเดินมา ผมมีสัมภาระด้านหลังที่หนักด้วย ทำให้รู้สึกเหนื่อยเลย เหนื่อยอยู่พอสมควร เดี๋ยว ไปจุดแรกก่อนหาที่พักนั่งก่อนดีกว่าครับ ไม่ไหวผมไม่ได้เอาลูกหาบมา คิดว่าน่าจะไหวแต่พอดูแล้ว ว่าลูกหาบจำเป็นมากเลย นะครับ เดี๋ยวจะลองเดินดู ด้วยตัวคนเดียว เดินขึ้นมาระหว่างทางก็จะมีจุดแวะเติมน้ำ คือให้เราสามารถลองเตรียมขวดน้ำเปล่าขึ้นมา เอาไว้ เติมน้ำรับประทานระหว่างทางได้นะครับ เพราะว่าระยะทางชันมาก ยังไงเราก็ต้องมีน้ำติดตัวสำรองเอาไว้ ตรงนี้มีน้ำสะอาดด้วยนะครับเย็นมาก เอาขวดน้ำมากรอกได้เลย สะอาดครับเย็น
กินได้เลยอะ
กินได้เลยครับกินนี่ ไม่บอกเลยนึกว่าเป็นน้ำขวดจริงนะเนี่ย
น้ำจากภูเขา
น้ำจากภูเขาแท้ๆนี้
แน่นอนเรื่อยๆ
ด้านบนครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูข้างล่าง
ถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ ใกล้ละใกล้ละ ดู GPS กัน
มีบอกไหมครับ
มีครับ มันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับผมเปิดไปนะ สุดแล้ว
อ๋อเห็นแล้วตรงนี้คือเป็นจุด
ที่เราเดินมา
นี่เดินข้างล่างมาถึงนี่
ใช่ จะถึงใกล้ถึงแล้ว
โอเคครับโห
จุดกลางเต็นท์
ที่มีเพิงพัก ให้เราสามารถนั่งพักผ่อนได้นะครับ เพราะว่าผมขึ้นมาก็เหนื่อยเหมือนกัน นี่ก็ต้องมีจุดนั่งพักแน่นอนครับ อันนี้ที่เห็นก็คือมีพี่ๆที่เป็น ลูกหาบ กำลังแบกของขึ้นไปนะครับ ก็มีเพื่อนนักเดินทางขึ้นนำหน้าไปอีกหนึ่งคน ทางชันมาก ใกล้ถึงจุดชมวิวแล้วครับ พี่คนลูกหาบนี่เดินไม่หยุดเลยครับไม่แวะเลย
แน่นอน
แน่นอนจริงๆ ทางเนี่ยครับชันอย่างนี้ โอ้มีราวบันไดให้จับ อยู่โอเคครับทางนี้เริ่มดีหน่อย ไอพี่
โอ้
โอ้พี่หาไปงี้เลย
ยอด แน่นอนนะ
โอ้โห ยอมพี่เขาเลยครับ คนเดียว
กิโลนะ
ผมว่าต้องมี10 โลนะ เกินของผมแค่ป๋อแค่นี้
เขาข้างหลังไงมันพ่วงกันไง
ผมก็แย่แล้ว ไม่มีคนกำลังลงมาด้วย มีเพลงฟังด้วยนะแหมดีจัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ชันเอาเรื่อง
จุดชมวิวใช่ไหมครับพี่
อีกนิดหน่อย
ถึงแล้วนะครับจุดพักชมวิว ขณะนี้ความสูง ประมาณ576 เมตร อันนี้คือด้านล่าง นะครับวิว ครับ จะซูมให้ดูข้างล่างน่าเป็นจุดพักแรมด้านล่างนะเป็นค่ายที่เราเป็นทางขึ้นมา นี่อยู่ข้างล่าง นี่เรา ถอยออกมานะครับ บรรยากาศดีมากเลยแต่วันนี้ลมยังไม่เท่าไหร่ นี่คือจุดที่เรามาถึง ตอนนี้มาเดินทางได้ประมาณ1 กิโลกับ600 เมตรนะจุดชมวิว สมเด็จพระเทพเคยมาประทับที่นี่ด้วย
3 ชั่วโมงพระเทพขึ้นมา
โอ้พระเทพก็ถือว่าเร็วนะครับเนี่ยท่าน
สุดยอดแล้ว
จง
ก็เห็นข้างล่างแล้วนะติดป้ายอยู่3 ชั่วโมงเดินขึ้นมาไม่นาน
แต่พระเทพตอนนั้นท่านยังเท่าไหร่เพิ่งจะประมาณสัก40
แข็งแรงอ่ะ
แข็งแรงอยู่ตอนนี้ท่านคงจะเสด็จไม่ไหวครับ ตอนนี้ มาอยู่ตรงที่ไทรงามใช่ไหมนะชานเบิกไพร
เนี่ยใส่งาม
ไทรงามแล้ว
ฉันเบิกไฟเลยมาแล้ว
อันนี้ไทรงามนะครับ
ใช่
ก็ต้องไปปล่องพญานาคพญาแล่นเรือก็จะถึง
ตรงนี้
ค่ายพักแรมแล้ว อีกประมาณ300 เมตร เราก็ จะถึงปล่องพญานาค เส้นทางก็จะ ประมาณนี้เลยครับ เหมือนไม่มีอะไรนะแต่ ชัน พอสมควร ค่ายพักแรมอีก200 เมตรนะครับ ตรงนี้คือพญาเล่นเรือจะถึงค่ายพักแรมแล้วครับอีก200 เมตรชโยแน่ นี่นะครับพี่เจ้าที่บอกว่าตรงนี้เขาเรียกว่ามอตะคิวนะครับ ผมเชื่อแล้วทำไม พี่เจ้าหน้าที่ถึงเรียกว่ามอตะคิวนะครับเพราะว่า มันชันครับ มันชัน ว่าไปเรื่อยๆครับขาไม่ไหวแล้ว โอ้ย ล้ามาก แต่ตอนนี้เราเห็น เมฆกันนะครับแสดงว่าน่าจะถึงฮะ เฮ้เห็น แค่พักแรมแล้วนะครับ
ไม่เหงื่อเลย
โล่งเลยใช่ไหมครับ ค่ายพักแรมอุทยานแห่งชาติรามคำแหง
ไม่ช่วยตอบ
โอ้เห็นตรง ข้างล่างไหมครับที่ขึ้นมา แล้วก็ตรงนู้น ดูไปเหมือนจะเป็นอ่างน้ำแอ่งน้ำอยู่
สวยนะ
สวยมาก ขอวางไม้เท้าก่อน ได้ใช้มากเลยเอาไว้ยัน ถึงแล้วครับ จริงๆอันนี้มันต้อง เป็นจุดรอชมพระอาทิตย์ขึ้น
ก็สวยถ่ายนะยืนถ่ายตรงนั้นแล้วก็แบบอาทิตย์ขึ้นนะแจ่มเลย
ตอนนี้เรามากันก่อน จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นผานาลายความสูงจากระดับ น้ำทะเลปานกลาง 1,160 เมตร อุทยานแห่งชาติรามคำแหง เดี๋ยวจะดูคร่าวๆก่อน นี่นะครับ ผานาลายน่าจะเป็นตรงนี้นี่หมายถึงตรงนี้ที่เป็นผาเนี่ย เหมาะกับการถ่ายรูปเป็นอย่างมากแต่ว่า ระวังกันหน่อยครับ ตรงนู้นเป็นเขตที่เขาห้ามเข้า มันลื่น ก็นี่ครับนี่ ตรงนี้มีเงาบังนิดหน่อย เราจะซูมให้ดูว่า ตรงนี้คือจุดที่เราเข้ามาตอนแรก นี่ครับ ตอนเข้าเราขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยนะครับ
ซูมเห็นไหม
เห็นครับ
โอ้โหอะไรกล้องแน่นอน
อันนี้ซูมจนแบบว่า เห็นข้างล่างเลยนะครับ
ผมนี่ไม่เห็นว่าซูมอะ
นี่โอเค
ซูมมาซูมได้
เบื้องต้น ผานาลาย ทางนี้ก็เป็นเนินเขา เราจะต้องไปเนินเขา โน้นนะครับ ลงแล้วขึ้น
ได้อยู่
เขาภูกา ความสูง 2,200 เมตร
หนูไปอยู่ไหว้พระอยู่นู้น เฮ้ยมีคนมา
จุดชมพระอาทิตย์ตกเขาพระแม่ย่า ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 1,200 เมตร
เป็นไง ฝีมือถ่าย
ใช้มือเหรอเมื่อกี้
อันนี้คือหลังจาก
มันไม่เห็นนะพระอาทิตย์มันนั่นไปแล้ว
มาถ่ายพระอาทิตย์ตกกันแล้ว
เราแบบ
ก็ต้องเตรียมลงมาที่แคมป์เพราะมันเริ่มมืด
เอาลงอีกลงอีก
นะครับ
ลงอีก ดึงมาทางนี้หน่อย
เอาเฮ้ย สายผมข้างหลังอะไรเงี้ยบอกดิ
เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออแหละ
โอเคครับวันนี้เพื่อนๆที่มารอชมด้วยกันถ่ายรูปด้วย
ประมาณ
แรงมากเลยนะครับ อันนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
อัดวิดีโอยัง
มาไหนวะ
ไม่มาไงวะ หมาป่านี่วะ
มาไงวะ เฮ้ย ไปไงมาไงวะพวกมึงสองตัวเนี่ย นะ
ป่า
ตกใจหมดห่า
เดินมาก่อน
ไม่หอนก็ดีแล้ว
ตอนนี้เราเริ่มมาดูพระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์เดียว
นี่นะครับเนี่ยเริ่มสว่างขึ้น สว่าง
ที่ผานาลาย
มันก่อนไม่แซง เขา
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมันแบนจริงจังหรือเปล่าแต่ก่อนไม่เคยแบนข้างนอกเลยมันเป็น
เดินทางกลับแล้วครับ จาก ผานาลาย นี่ทางลง อุ๊ยค่อยๆจับนะมันลื่น ตอนขึ้นชันมากนะครับไม่ค่อยชันเท่าไหร่แต่ว่ามัน ล้าหน่อย ตอนลงก็สบายมาก ค่อยๆไปเดี๋ยววิ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวลื่นได้
นั่นผมดูเลยนะผมนั่งดูว่าเขามาแก้ เขาแก้บน
ห้องน้ำก่อน
มันขำกิ้งนั่งเล่นตรงเนี้ย
ลิเก
แก้บนไม่ยาก
อันนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ มีอาหารของแห้ง จำหน่ายบนนี้มีข้าวไข่เจียวด้วยครับ เวลาเปิด 7:30 ปิด สองทุ่มครึ่ง นี่คือเป็นจุดที่มากางเต็นท์กัน ตรงนี้เป็นเต็นท์ของอุทยานที่มีเตรียมไว้ให้แล้วก็ มีหมอน ผ้าห่มที่นอนนี่ครับให้ เช่าด้วย ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะมี เป็นจุดที่เราสามารถไปต่อที่ผาอื่นๆได้อย่างเช่นเนี่ย เขาภูกา200 เมตรเอ้ย 2,200 เมตร 2 กิโลครับเขาภูกา เขาแม่ย่า 980 เมตร เขานารายณ์ 400 เมตร ผาชมปรง 400 เมตรครับ อันนี้ก็เป็น เต็นท์ที่ไว้นั่งสังสรรค์กันได้ ตรงนี้ ไกลๆก็จะมีการกางเต็นท์กันอยู่โดยรอบ เป็นเต็นท์ของเจ้าหน้าที่ ครึ่งหนึ่งแล้วก็มีเต็นท์ที่เอามากางอีกครึ่งหนึ่ง อันนี้คือผู้ เตรียมลงครับ ขึ้นทางไหน ลงกลับทางนั้น โอเค ตอนนี้พี่ลูกหาบนะครับ ที่ลงมาด้วยกัน เดี๋ยวผมจะพักจุดชมวิวก่อน พี่เขาจะลงไปนำเรานะครับ เดินสบายเลยครับ โอ้โห
น้ำ เป็น
บางส่วนก็ลงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพักก่อน ไม่ไหวแต่วิวสวยครับ
น้ำกินได้ครับ
ในทางขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ค่อยๆขึ้นไป ข้างบนก็มี นักท่องเที่ยวพักอยู่มีจุดให้ดื่มน้ำได้ ส่วนทางลงเนี่ยครับขึ้นแบบไหนก็ลงแบบนั้นครับ ตอนขึ้นแต่ละ ขาเหมือนกันตอนลงก็ต้องใช้น้ำหนัก ลงที่ส้นเท้าเยอะครับผมต้องค่อยๆไป เนี่ยมันรีบไม่ได้ เพราะทางเป็นหินอย่างนี้เลย เพราะบางช่วงที่มันโหดๆอาจจะไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่า มันเหนื่อยครับ ข้างล่างเป็นนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมาเหมือนกัน นี่ครับเป็นหินอย่างนี้เลย ถ้ามีไม้เท้าค้ำผมว่าเหนื่อย ทางลง อีกจุดหนึ่ง ที่ต้องค่อยๆไป ต้องมีไม้เท้ายันไปนะครับ จริงๆต้องจับราวบันไดด้วยก็ดี บางคนเขาใช้เวลาได้ค่อยๆเขาวิ่งลงไปกันเลย แต่ผมต้องค่อยๆไป รองเท้าก็ลื่นด้วยรองเท้าเดินป่าเนี่ยนะ ใส่ Converse มานะสไตล์ Converse จบข่าวเลย ลื่นครับลื่น อันนี้มีทาง ทำขึ้นมา เป็นขั้นบันไดนะครับอย่างนี้แสดงว่าใกล้ถึงทางออกแล้ว โอ้ย โอเคครับคืน ถึงแล้วครับ ช้าๆก่อน เจ้าแม่ของเรา พระแม่ย่า ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ